ำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่งลุงปทุมไทยนา หน้าสวยได้เดือดแรง แก้มแดงไม่ต้องต้องเจ้าไม่ใจหา ตามตาหนึ่งสองทอง ตั้งใจยำการเรือไม่เคยเจอหน้าที่ สิ่งที่ดูที่ ตรง เฝ้าถนอมอ้อมโอนหอมหวนอ่อนลำทุน หนึ่งก็ไม่มา ปองพยายามแต่เธอ เรือต้องแม่ เป็นให้ใจตรองหากมีใจหมายปองเรื่องเธอขอ และเรียน เมื่อเราพอเพื่อน จะเป็นของเราที่วันเธอ จะเป็นใครที่ ไว้เรื่องนี้แรงเพลง ขอได้ไหม คนดี ขอใจพวกหลายที่ถึงจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณแล หากเลือกเรือดูหาแม่เลือกนางดูแม่ นั่นแหละแม่เท่าที่ บ้านเรือน จากตา พูดจา สนอเด็กตำน้ำพริกทุกทีเสือตำถูกจนทุ่งจะเท แม่บอกตาเพียง จะเป็นความรักมันเธอ จะเป็นความที่ไว้ตรงนี้ไปเย ของที่ไหน คนดี พ่อไปชนหลายที่ถึงจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณแล หากเลือกเรือดูหาแม่เลือกนางดูแม่ นั่นแหละแม่เข้าที่ บ้านเรือ จากตา พูดจา สนอเด็กตำน้ำพริกทุกทีเสือตำถูกจนทุ่งจะเท โอ้ยงลำใดเพียงใจ ทำที่ โอ้ยงทำถูกดังเธอถึงก็ถึงใจ ใจ เพื่อจะเธอ เพื่อบอกกับเธอ มาถ้าใจจะเธอโดนสะกดให้มันหยุดเป็น ใจมันดำเรือเธอทำให้เธอ ใจว่าเธอเธอเออ
เป็นการละเล่นของกลุ่มน้องๆนะคะทักทายพี่ๆด้วยนะคะ
ทั้งใจเย็น อยากจะเลือกเธอ
ไม่ได้เจอกันนานไลฟ์สดกันนานนะคะ
วันไหนที่ไม่น่า
วันนี้เขาจัดกิจกรรมนะคะมีกิจกรรมการไหว้ครูของกลุ่ม
เห็นฉันทำอะไรมาเป็น มันเพื่อเพื่อรอ
สิงโต กระตั้วกองยาวนะคะ กับ วัดใหญ่ศรีสุพรรณนะคะ
เจอ เธอ เจอตัวน้อยละนอ ต่อไปรักฉันขึ้นมาเรือ โดนมนต์คาถา ฮัลโหลรักกันงงงามเธอมาลืมตราเรือไม่เธอมาเรือเจ้า ทำให้ใจเราดังดังรักมันแรง ก็ใจให้แล้วกันแม่กันมาแค่กลางกันยองถวายชีวิตเป็นความนั้นกันด
ชมการละเล่นนะคะศิลปะไทยนะคะการละเล่นศิลปะของไทยนะคะกระตั้วกองยาวแล้วก็สิงโตเนาะเป็นการแสดงพื้นบ้านนะคะที่
ี
พวกเรามานานนะคะ ฝากหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กันค่ะ ฝากหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วย
เธอมาเพื่อความรักคนอื่นเข้ามาทำไม เจ้าไปรักใครสองใจสองเรือลืมคำสองใจสองเรือลืมคำ รอยน้ำใครเนี่ยเปรียบแล้วเป็นรอยน้ำที่ รักกันแล้วเจอดูเสียหน้าใจดำ ใจดำมองดำว่าทิ้งไม่มายัง เธอ เธอด้วย น้องคนด้วยลืม
อันนี้เป็นศิลปะนะคะ การละเล่นนะคะ การละเล่นไทย ก็มีการครอบครูไหว้ครูกันนะคะ ไหว้ครูทุกปีนะคะ ทุกปี พรุ่งนี้สาวนุ้ยก็จะมีกลุ่มน้องตะวันนะคะ ไปขึ้นศาลยังศาลแขวงกรุงเทพใต้นะคะ เกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะ พรุ่งนี้นะคะจะเป็นการ สืบพยานนะคะ สืบพยานอีกหนึ่งนัดนะคะ
แม่ตัวคนนี้ยังไม่จะเป็นอะไร จะกินกับใคร มีไว้และคนที่นั้น
เป็นความสามารถของเด็กๆนะคะ
แต่ว่าเธอเขาที่กินจะเลยได้กินข้าวเช้าน้องประจานของดี แม่ประสาทเจอ ที่สมสัน บ้านอยู่ใกล้กันมองเห็นตะวันที่ ในพระนกนั้นมันร้องวันดี แอบมองคนดีตั้งแต่ปีแล้วนะ มาน้อยน้อยจะเร็วจะเร็ว เมื่อเช้า
ก็กดผ่านกดผ่านก็มีอยู่ยอดดูอ่ะ
ส่งมา มามา หากได้น้องเรนมาเป็นบ้านหนึ่งนะน้องไม่แจ้งจางตาไม่เป็นผู้หาเรื่องนะ แม่นางหอนเมียยังไม่น่าเป็นอะไร จะกินกับใคร มีไม้และพวงที่นั่น แต่แม่มันน้องรักมันคงเข้ากัน ได้กินร่วมกันเพื่อใจมากันเถิงแก่ ลาเดียอะไรก็เรียกได้ไม่เรียกที่มีเนื้อ ลาใจที่ยังอยากแต่ที่ไม่แล้วพอเหอะพอเหอะ ก็คนไม่รู้เนื้อเลยไม่เธอไม่เที่ยวไม่คงไม่เธอ ตอนนี้ไม่เที่ยวมาคงไปสมอยู่ไหนทำไมถึงเจอ มันได้สอนคำกับเราที่ทำกับใจที่ใจก็มาเติมจะได้ทำไมถึงเธอน่าจะเกิดเธอแต่วันก็เตรียมลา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 ดีอะไรก็ดีที่เราไม่ดีที่มีเมื่อแล้วถูกใจก็ได้แต่ที่ไม่แล้วอย่าอย่า เดี๋ยวเธอก็พอสุขทำไม่ไม่ยอมคนพันเลย ขอเดียวเราจะเรียกที่เราไม่เรียกที่ไม่เรียกแล้วเราทำและที่ยังเราแต่ที่มือมาแล้วก็หัวก็หัว ก็คนมาเรื่อยๆไม่เคยจะโทษไม่เจอไม่เคย ตอนนี้มาคนไปส่งนั้นทำไมฉันเจอ เมื่อแม่ใจคงแต่ใครเพื่อพันในไทยที่ใจก็นักเจอ จะได้ทำไมถึงเจอน่าจะเจอเธอตอนวันก็เปรียบเปรียบลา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 เดียวเราจะเรียกจะได้ไม่เรียกที่มือแม่แล้วถูกใจเราต้องแซวที่มือแม่แล้วเอาอย่าเอาอย่า อย่าเธอก็เธอจะช้ำไม่ลืมยังกันพันยา ใจยังเธอเราใจมีแต่จะนั้นยังธรรมดาทางเธอถึงคนต่างแดนนี้มีแต่เรื่องแต่มีราคาของไทยและไม่เอาละนาถ้าไม่เมียบอกมาจะพาไปรับดู ลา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  เอาตะกะแตนยงยงถูกดอกทัดดอกจำปา เอาตะกะแตนยงยงถูกดอกทัดดอกจำปา นมนมแล้วก็ทุ่งกระจายนมนมแล้วก็ทุ่งกระจายมันตะแกงหาตัวแบบทางก็เรา เธอเธอยังเสมอที่ได้เปิดนั้นยังมา ฉันตอนแม่มา บอกว่าเราไม่งามเลยนะ แม่มาแล้วไม่เห็นมาแต่พอมาเห็นเรื่องสองพาทำว่าใจต้องมาทักพาขอตั้งสอบยังหาเรื่องเรื่องเอา เธอดันเรื่องเอาตะกะแตนยงยง ถูกโบทัดดอกจำปา เอาตะกะแตนยงยงถูกโบทัดดอกจำปา นมนมแล้วก็ทุ่งกระจายนมนมแล้วก็ทุ่งกระจายถึงกระเจงขาตัวแต่เธอก็เรื่องฉันมาเป็นแม่ ที่ได้มองนะไปเลยนะ
อันนี้เป็นการโชว์การแสดงไฟนะคะ
เมื่อตอนแม่มา
เดี๋ยวน้องจะพ่นไฟ
ที่จอมานั่งจะเตือนเริ่มมาเพียงถึงมา เมื่อเธอก็เราถึงมาทำแต่ฉันเองมาซับเอาซับแล้วก็ซับเอาซับแล้วก็ซับเธอ ตลอดแค่ตา เอาตะกะแตนยงยง ผูกโบทัดดอกจำปา เอาตะกะแตนยงยง ผูกโบทัดดอกจำปา นมนมแล้วก็ทุ่งกระจายไอ้นมนมแล้วก็ทุ่งกระจายถึงกางเกงขาก็แบบใจก็รัก แม่ คนรักเก่า มันก็จะขึ้นเสน่ห์ แม้จะเรียนก็ยิ้มอย่างทันสมัย ถ้ายิ้มไม่หวานน้องจึงได้ความติดใจ แต่หน้าคนรักใหม่หวานเขาใจบาดใจเราก็ หน้าคนรักใหม่ ช่างไม่เทียมใจแสนใจ คุณพ่อการไม่ทันเข้ามาขอ น้องนาต้องมี เที่ยวไปให้เขาขาดคออยากลงหัวใจละลอพี่มันละพอแต่ก็เลยยืน พระนาที่ก็ไม่ทันสมัย เมื่อเสื้อคนใหม่ที่ใส่มาตั้งร้อยปี พระแฟนคนใหม่ของมันไม่เทียมใจนะเสน้องจึงเห็นพี่ เป็นของที่ไม่มีราคา
เป็นการแสดงไหว้ครูนะคะ
หน้าคนรักเก่า มันเก่าจนขึ้น
เป็นการไหว้ครูมันไม่แตกต่างอะไรกับการที่แบบว่าเวลาเขาแห่เจ้าอะนะคะเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ
อย่างคนเธอ
แต่เป็นประเพณีของคนไทยนะคะ
อย่าที่ผู้ชายบ้านนาเที่ยวไปชอบใครที่แก่หรือตัววันหน้าไม่ทันสมัย ถ้าหน้าที่เก่าไม่ทันสมัย มันเสื้อชั้นในที่ใส่มาตั้งร้อยปี เพราะเป็นคนใหม่ของมันไม่เทียมใจนักเสน้องจะเห็นดี เป็นของที่ไม่มีราคา หน้าคนรักเก่า มันก็จนเธอสนิท แม้จริงก็ยิ้มอย่างคนหา มันล้าสมัยอย่าที่ผู้ชายบ้านนาอย่าไปชอบใครดีกว่ารู้ตัวว่าหน้าไม่ทันสมัย อยากอยู่ที่หัวเลือนจะเกินคนเมืองเจ็บช้ำเติมเจ็บต้องนอนเกินเนื้อดา รักเธอครั้งเดียวเรียมเราก็ช่วยทางใจ รักเธอครั้งเดียวไม่เห็นจะดีตรงไหน ตัดองตัดใจไม่คิดแย่งแฟนใครหรอกนะ อยากบอกว่ารัก รักเธอสักหมื่นพันครั้งสิ่งที่รักมีเพียงแค่เทวดา ก็อยากจะขอรักเธออยู่ตรงฟ้า แต่หากวันไหนรักเธอไม่สมปรารถนา บังเอิญเลิกรักเธอมาเตือนเรากันที ก็อยากจะขอ เป็นคนทอดไฟ ไม่มาที่ไหนที่ จะสวยแถวนี้ ก็จะผู้มาได้งามงาม ถ้าฟ้ายังดีคงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะสู้เพื่อั
สวัสดีพี่ขุนช้างคร บ
ใจ ประตูสวรรค์สวรรค์นั้นเยื่อไป คนน่ารักคนไม่เธอต้อง ใจ ที่ขอเปรียบคนประตูเธอเองนะ รักเธอวันใดฉันขอเดิน
จบแล้วนะคะ
ใจ
การแสดงกระตั้วนะคะการแสดงกระตั้ว
เธอ
มาเวลาแล้วหมดเวลามาเวลาแล้วหมดเวลาต้องจำภาษาต้องลาไปก่อนจากไปใช้ขาดตอนจากไปใช้ขาดตอนลาไปก่อนแล้วย้อนกลับมาเอ้ยพ่อ มากอดพ่อมากอดก็ไปดอกฟ้า อยากให้เรามาจากหน้าก็หามาสู่ก่อนจะไปแล้วหัวใจเป็นเรือ จะไปแล้วหัวใจเป็นเรือคิดถึงแม่ตัวกันแล้วนะพี่ กับข้าวนี่มันอร่อยสักมือไปบ่อยอร่อยดีเออพ่อ มากอดพ่อมากอดมาไม่ดอกตะฟ้า อยากให้เรามาจากหน้าก็หามาตี พวกเรานะครับทีมงานจะเต้นลูกวัดสังนะครับขอขอบพระคุณ
ขอบคุณด้วยนะคะที่เข้ามาชมกันนะคะก็เป็นการแสดงนะคะแต่มันยังมีการแสดงอื่นๆอีกนะคะ
ท่านคณะเจ้าภาพนะครับทีมงานสิงโตมังกร ลูกจักรพรรดิดำแล้วก็ทีมงานรถใหญ่ทุกท่านนะครับที่ให้พวกเรา มาร่วมทำการแสดง งานพิธีไหว้ครูในครั้งนี้นะครับ
ครับผม
พรในล้ำพรในเลิศพรในประเสริฐขอมอบให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ
ขอบคุณกันด้วยวัดของ
ก่อนจะลา ถึงนาฬิกากำหนด
อ่า
จำใจ
ใจ
ลดรายการจะตัวเสียงดี
ระบาย
หมดเวลาใจต้องลาน้องพี่
ขอบคุณทุกการติด
ให้โชคดี
ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะคะแล้ว
จากหัวใจ
ขอบคุณทุกการติดตามในเพจสาวนุ้ยชวนเที่ยวนะคะ เดี๋ยว สาวนุ้ยขอลงไลฟ์นะคะ ขอลงไลฟ์และเดี๋ยวมีการแสดงอะไรอาจจะมีไลฟ์ต่อไปนะคะ ก็รอติดตามนะคะ วันนี้ก็เป็นวันไหว้ครูนะคะ กับกลุ่มกระตั้วสิงโตนะคะ
ก็ขอบคุณทีมงานวัดมะเขือด้วย หัวหน้าเต้ เนี่ยสิงโต หลวงพ่อนรงค์วัดมะเขือครับเดินทางมา
ขอบคุณพี่ขุนช้างนะคะ
กราบขอบคุณมาณที่นี้ด้วยและขอบคุณทีมงานกระตั้ววัดสังฆจาย
เดี๋ยวถ้ามีอีกอาจจะได้ขึ้นมาอีกนะคะยังไงก็ขอบคุณด้วยค่ะ
นะครับขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วย นะฮะก็
พรุ่งนี้เป็นวันขึ้นศาลนะคะสาวนุ้ยจะไปศาลกรุงเทพใต้นะคะมีน้องตะวันกลุ่ม
ทำการแสดงไปที่เรียบร้อย และช่วงนี้ นะ ก็อีกไม่ได้ เป็นแถวแรกกองยาว
เขาเรียกว่า กลุ่มทะลุวังนะคะเมื่อวานพรุ่งนี้นะคะจะเป็นกลุ่มทะลุวังทั้งหมดนะคะจะเป็นกลุ่มทะลุวังทั้งหมด
นะฮะเสียงอาจจะเบาไปหน่อยขอบคุณอาจารย์ราเชนด้วย นะของเรา โคตรน่าจะบ้ามวยแหละ
ที่
เออ
จะไปขึ้นศาลกันนะคะ
เดี๋ยวดู
พี่ๆ
นะขอบคุณอาจารย์ราเชนด้วยหรือเปล่าที่พอได้
ท่านใดอยากไปให้กำลังใจกลุ่มน้องๆตะวันก็ไปกันนะคะรวมทั้งสาวนุ้ยด้วยนะคะ
เดี๋ยวดู ทีนี้เป็นหน้าที่ของทีมงาน
วันนี้ยังไงก็ขอบคุณนะคะกับการติดตามเดี๋ยวถ้ามีอะไรอีกแล้วสาวนุ้ยจะขึ้นไลฟ์สดใหม่นะคะ
นะเอกสารคุปเป้ นะทีมงานของกองยาว พ่อขาว
วันนี้สวัสดีค่ะ
ขอเสียงตบมือให้กองยาวพ่อขาวครับ นะฮะ